สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเริ่มที่จะเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี 2567 นะครับ แล้วก็นอกจากจะเป็น เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี 67 แล้วนะครับช่วงนี้ยังถือว่าเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูกาลมันสำปะหลังเต็มรูปแบบนะครับก็คือ มันสำปะหลังประมาณ 70-80% จะออกมากในช่วงนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับหลายๆท่านก็คือที่ติดตามในส่วนของส.เกษตรวันหยุดมาตลอดจะรู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ราคามันสำปะหลังนะครับ ราคาร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์และก็ดูสาเหตุ หลักๆนะครับว่าทำไมช่วงนี้มันสำปะหลังจึงราคาตกนะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะลงไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ยังไม่มีท่าทีว่าจะผกหัวกลับเมื่อไหร่นะครับในส่วนของราคามันสำปะหลัง ซึ่งก็ดูจาก แนวโน้มของราคาแป้งมันที่นำไปก่อนแล้วนะครับ ถ้าแป้งมันราคาตกมันเส้นราคาตกแน่นอนหัวมันสดที่พี่น้องเกษตรกร ขายได้หน้าลานหรือว่าหน้าโรงแป้งก็จะ ตกไปด้วยนะครับ สำหรับ สาเหตุนะครับหลักๆที่ราคา มันสำปะหลังตกในช่วงนี้มีอยู่ประมาณ3สาเหตุหลักๆนะครับเดี๋ยวส.เกษตรวันหยุดมา เล่าให้ฟังครับว่ามีสาเหตุไหนบ้างครับ ปัจจัยแรกนะครับก็คือในเรื่องของแน่นอนนะครับ ราคาในส่วนของ ส่งออกนะครับ ตรงนี้เป็นราคาส่งออก แป้งมันสำปะหลังนะครับ จะเห็นชัดเจนว่า ถ้าให้ท่านผู้ชมดูกราฟนะครับสี ม่วงอ่อนๆนี่นะครับก็คือสีม่วงอ่อนปี 2024 ก็คือปีนี้นะครับปีนี้ที่กำลังจะหมดไปใน อีกประมาณ30 วันนี้นะครับ 2024 ก็คือในช่วงต้นปีจะเห็นว่าราคาส่งออกยังสูงอยู่นะครับ ยืนอยู่เหนือ550 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับราคาส่งออกแป้งมันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับราคาก็ยังคงมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เดือน มกราคมถึงเดือนมีนาคมยังคงทรงตัวอยู่ระดับสูงนะครับก็คือสูงกว่าทุกปีนะครับ ก่อนที่หลังจากนั้นมีสัญญาณนะครับบอกเหตุตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นมานะครับช่วงเดือนมีนาถึงเมษาเริ่มที่จะลงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่มีอะไรฉุดอยู่นะครับก็ลงมาต่อเนื่องนะครับลงมาต่อเนื่องเรื่อยๆจนกระทั่ง ใกล้จะถึง จุดต่ำสุดนะครับณตอนนี้ก็ยังลงต่อนะครับถ้ากราฟมาต่อเดือนพฤศจิกายนก็คือน่าจะเริ่มที่จะใกล้สู่ ต่ำสุดนะครับ ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นสีเขียวเนี่ยปี 66 เนี่ยสาเหตุที่ราคา หัวมันสดที่พี่น้องเกษตรกรขายได้หน้าลานมีราคาสูงขึ้นก็คือจะเห็นว่าราคาส่งออกนะครับ ราคาส่งออกแป้งมันสำปะหลังเนี่ย มีทิศทางสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม 66 นะครับและหลังจากนั้นก็ครองสถิติส่งออกสูงสุด ในส่งออกในราคาสูงสุดนะครับ เป็นประวัติการนะครับก็คือยืนอยู่เหนือ550เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ จะเห็นว่าขึ้นไป560 573นะครับ571นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกาเดือน มกรานะครับเดือนพฤศจิกาเดือนธันวานะครับ571 573นะครับ ก็คือยังคงสูงต่อเนื่อง นั่นคือสาเหตุที่ทำให้มันสำปะหลังราคาสูงในปี 66 นะครับ พอหลังจากปี 67 นะครับต้นปีราคายังแรงหลังจากนั้นก็ร่วงลงมานะครับจนกระทั่งณปัจจุบันนี้มีแนวโน้มยังลงต่อนะครับ สำหรับราคาแป้งมันต่ำสุด ในระยะ 4 ปีย้อนหลังนี่ก็คือในช่วงปี 2021 นะครับก็คือปี 64 นะครับ ปี 64 จะดูถ้าดูจากตรงนี้ปี 64 ก็คือราคาประมาณ 400ดูปี 64 นะครับ400 กว่าเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ470 480 นะครับ ในส่วนของปี 64 นะครับ ซึ่งตอนนี้ ราคามันปี 67 ต่อเนื่อง 68 เนี่ยกำลังจะลงไปทำสถิติเท่ากับปี 64 ซึ่งเป็นปีที่ต่ำสุดนะครับ เป็นปีที่ในรอบ 4-5 ปีที่ราคามันสำปะหลังต่ำสุดนะครับ ช่วงนั้นท่านผู้ชมก็จะขายมันในช่วงปี 64 เนี่ย ขายมันรวมได้ประมาณเฉลี่ย 2 บาทนะครับ2 บาทนิดๆซึ่งก็เริ่มที่จะเท่ากับปีนี้แล้วนะครับ นี่คือสาเหตุหลักนะครับปัจจัยหลัก ที่ราคามันสำปะหลังร่วงแรงในช่วงนี้ก็คือราคาส่งออกตกนะครับ ราคาส่งออกตก ให้ดูราคาส่งออกหัวมันสดนะครับ ขออภัยส่งออกแป้งมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็ถ้าดูราคาส่งออกในส่วนของมันเส้นนะครับ มันเส้นก็เช่นเดียวกันนะครับ ปี นี้ตั้งแต่ต้นปีมาแล้วราคามันเส้นยังคงไม่กระเตื้องนะครับ แล้วก็ราคายังคง ตกลงมาเรื่อยๆนะครับนี่คือในส่วนของราคามันเส้นปีนี้ซึ่งแตกต่างจาก ในช่วงปีที่ราคามันเส้นสูงสุดก็คือปี665นะครับ จะเห็นว่าช่วงกลางปี 65 กระโดดขึ้นไป 280 ถึงเกือบ 300 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับในส่วนของราคาส่งออกมันเส้นนะครับ แต่พอ ปีนี้ปี 67 นะครับราคาต่ำนะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ สรุปปัจจัยแรกนะครับที่ส่งผลชัดเจนก็คือในเรื่องของราคาส่งออกแป้งมันสำปะหลังและก็มันเส้นนะครับ มีราคาตกต่ำนะครับปัจจัยที่ 1 ก็คือมัน หัวมัน แป้งมันสำปะหลังราคาตกนะครับประการที่ 2 ก็คือแป้ง มันเส้นราคาตกนะครับนี่คือราคาส่งออก แล้วก็ อีกปัจจัยหนึ่งหลักๆก็คือในส่วนของช่วงนี้นะครับ แน่นอนนะครับท่านผู้ชมทราบกันดีเป็นช่วงที่มันสำปะหลังออกเยอะนะครับเป็นช่วงที่มันสำปะหลังออกเยอะ เป็นช่วงหน้าไฮซีซั่นของมันสำปะหลังเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับ พอช่วงนี้มันออกเยอะก็จะส่งผลต่อ ราคามันแน่นอนนะครับ มี2ปัจจัย3ปัจจัยหลักก็คือมันเส้น 1มันแป้งมันราคาส่งออกตกนะครับ2มันเส้นราคาส่งออกตก3ก็คือ ในส่วนของ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มันสำปะหลังออกสู่ท้องตลาดเยอะจะเห็นนะครับช่วงนี้หลายๆโรงแป้งเริ่มที่จะหยุดรับรถเร็วนะครับบางโรงแป้งเปิดไปไม่ถึงเที่ยงก็หยุดรับรถแล้วเนื่องจากว่ารถเต็มแล้วบางโรงแป้ง ปิดด้วยนะครับปิดเพื่อที่จะระบายมันนะครับเดี๋ยวก็นี่เป็นแค่ช่วงเริ่มฤดูกาลนะครับฤดูกาลที่มันออกเยอะแต่ถ้าเป็นช่วงอีกประมาณเดือน2เดือนข้างหน้าสถานการณ์น่าจะคาดว่าน่าจะหนักกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรก็ เตรียม ตัวรับมือในส่วนตรงนี้นะครับรวมทั้งพี่น้องที่ทำลานด้วยนะครับก็อาจจะเจ็บตัวได้อีกนะครับในช่วงมันขาลงช่วงนี้ นี่คือปัญหาหลักๆนะครับที่ส่งผลกระทบทำให้ ราคามัน ตกในช่วงนี้นะครับ หลักๆก็คือเราพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้น พอเราพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักก็จะส่งผลทำให้ในส่วนของ เวลาราคาส่งออกตกก็ส่งผลกระทบต่อราคาภายในประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้าดูในส่วนของ ตรงนี้จะเป็น ยอดการส่งออกของแป้งมันสำปะหลังนะครับจะเห็นนะครับปี 2024 สีน้ำเงินส่ง ยอดส่งออกก็ยังไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับในส่วนของแป้งมันสำปะหลังถ้าเทียบกับปีอื่นนะครับก็คือยังเยอะกว่าปี 2023 ด้วยซ้ำนะครับ ในส่วนของยอดการส่งออกนะครับ แต่นี่คือยอดการส่งออกหัวมัน แป้งมันสำปะหลังนะครับ แต่พอ มาดูราคานะครับ ตัวนี้เป็นยอดส่งออกของ มันเส้นนะครับปีนี้ที่น่าคิดก็คือ มันเส้นนี่ยอดส่งออกนี่ตกต่ำนะครับก็คือน้อยกว่า ทุกปีที่ผ่านมานะครับน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมาค่อนข้างจะเยอะ ในส่วนของส่งออกมันเส้นแต่มันสำปะหลังส่งออกยังคง ไม่ตกเท่าไหร่นะครับ แต่หลักๆก็คือราคาส่งออก ตกไปค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เลยส่งผลทำให้ในส่วนของ ราคามันนี่ร่วงลงนะครับราคา หัวมันสดที่พี่น้องเกษตรกรขายได้หน้าลานก็เลยร่วงลงไปด้วยนะครับเนื่องจากราคาส่งออกร่วงหนักนะครับ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่อยากจะมาแชร์กับท่านผู้ชมสรุปนะครับสาเหตุที่มันสำปะหลังร่วงหนัก มีอยู่ 2-3 ปัจจัยหลักๆนะครับ ปัจจัยแรกก็คือราคาส่งออกไม่ว่าจะเป็นมันเส้น หัวมันสดนะครับราคาค่อนข้างจะต่ำนะครับถ้าเทียบกับปี 2 ปีที่ผ่านมาก็คือปี 66 ปี 6 ปี 65 ปี 66 นะครับต่อเนื่องต้นปี 67 แล้วก็ ที่สำคัญปัจจัยต่อมาก็คือในเรื่องช่วงนี้เป็นช่วงหน้าไฮซีซั่นของมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังออกค่อนข้างจะเยอะในช่วงนี้ประมาณ 70-80% ออกมากในช่วงนี้นะครับส่งผลทำให้ราคาดิ่งลงไปได้นะครับ ก็ยังคงมีโอกาสลงต่อเนื่องอยู่นะครับยังหาจุดต่ำสุดไม่เจอนะครับเป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ